ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆนะคะของชาววันพุธในเดือนพฤษภาคม 2563 การทำนายก็จะมีทั้งคนโสด คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว และก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่3นะคะ สถานการณ์ต่างๆ อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าได้คิดมากนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลารวดเร็วทันใจไวจ้าบเลยนะคะ เราก็มาดูกันซิว่าคนโสดชาววันพุธนะคะ ในเดือนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้3ไม้เท้านะคะ4ถ้วย2เหรียญ9ดาบ สเต็ง6เหรียญ9ถ้วย4เหรียญ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ไพ่ฤาษีนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณเหมือนกับว่าในหลายๆคนนะ เป็นคนที่โรคส่วนตัวสูงนะคะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะหรือบางคนก็ยังต้องการอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ แต่นี้มาดูซิสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นเช่นไร มองภาพไพ่นะ เป็นลักษณะของการรอคอยนะคะ ถ้าคนเป็นคนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เหมือนกับว่าคุณรอคอยใครสักคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนมีเข้ามาก็จริงนะ แต่อาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณหรือว่าคุณอาจจะค่อนข้างเลือกมากไปนิดนึงนะคะ อาจจะยังไม่ถูกใจยังไม่ใช่ยังไม่ชัวร์สำหรับคุณนะคะ ก็ได้แต่รอต่อไปนะ แต่มองภาพไพ่มีโอกาสเข้ามานะคะ ลักษณะคนธาตุไฟ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่จะเข้ามานะ ก็ลองดูแล้วก็ลองเปิดใจก็ได้นะคะ ส่วนคนที่คุยกันอยู่นะคะ คนโสดที่คุยกันอยู่ ในช่วงนี้ คุณกำลังที่จะตัดสินใจนะเหมือนกับว่ามีเรื่องที่คุณจะกำลังจะตัดสินใจ หรือไม่ก็กำลังรอคอยคนรักอยู่ก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาก่อนหน้านั้นนะคะ และรอคอยให้เขากลับมา หรือไม่คุณเองก็กำลังตัดสินใจเกี่ยวกับความรักว่าจะเอายังไงดีนะคะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณน่ะเหมือนกับว่ามีความเบื่อหน่ายนะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ อะไรก็ไม่ถูกใจ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะสำหรับคนรักนะ มองว่าคุณทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขานะคะ อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคุณก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายหรือไม่ต่างคนต่างอาจจะเบื่อกันก็ได้ในขณะนี้นะคะแล้วก็มีแต่การรอคอย แล้วก็ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะคุณคิดว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังไงก็จะ พยายามประคับประคองเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ ให้อยู่ตลอดรอดฝั่งนะคะ หรือไม่ก็จะพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้ คุณก็พยายามอดทนอดกลั้นนะคะ ที่จะให้ความรักยืดยาวนะลักษณะเหมือนกับว่าคุณก็มีความลังเลใจ หรือมีอะไรที่คุณยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คุณก็พยายามฝ่าฟันปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ โดยใช้สติ ส่วนอดีตที่ผ่านมามีเรื่องเครียดคิดมากปวดหัวนะคะมีความกังวลใจ ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะสำหรับคนที่คุยกันอยู่ ดูแล้วน่าจะมีเรื่องเครียดมากมายนะคะมีความกังวลใจ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการน่ะต้องการความเข้มแข็งนะคะเหมือนกับว่า ถ้าความรักของคุณ ไปต่อไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องเข้มแข็งให้ได้ทั้งกายและก็ใจถึงแม้ว่าไม่มีเขาก็ตามนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าลักษณะภาพไพ่นะ ภายนอกของคุณน่ะคุณน่ะเข้มแข็งแต่จริงๆจิตใจของคุณน่ะอ่อนแอนะคะแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตานะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ส่วนด้านอนาคตน่ะ อนาคตอ่ะคุณต้องการให้คนรักของคุณน่ะห่วงใยคุณบ้าง แต่ภาพไพ่เหมือนกับว่ามีการแบ่งปันใจนะคะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละเหมือนกับว่า มีการปันใจไปเป็นอื่น หรือไม่คุณอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนรักก็ได้นะคะก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ และสิ่งที่คุณกลัวที่สุดนั่นก็คือรักซ้อนนะคะ กลัวว่าคนรักของคุณจะมีอะไรปิดบังที่คุณอาจจะยังไม่ได้รับรู้ก็ได้ และกลายเป็นรักซ้อน ที่คุณอาจจะเริ่มสงสัยในขณะนี้นะคะ และวัตถุประสงค์จุดหมายแผนการที่คุณวางเอาไว้อะ คุณวางแผนเอาไว้ว่าอยากให้มีความรักที่มั่นคงซื่อตรงต่อกัน แล้วก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะเพื่อวันข้างหน้าในอนาคต สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะเข้าใจคุณและกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็รู้จักการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลหรือไม่ก็ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ แต่มองภาพไพ่คล้ายๆว่าเขาค่อนข้างใจร้อนนะเขาเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไม่ค่อยสนใจใส่ใจคุณเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยรับรู้ความรู้สึกของคุณว่าคุณจะคิดอย่างไรนะคะ และสิ่งที่คุณได้รับ ก็เหมือนกับว่าคุณ ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือไม่ภาพไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณเริ่มทำใจได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ลักษณะไพ่ฤาษีอ่ะ ไม่ว่าคุณจะรักเขามากมายแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องรักตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเองนะคะภาพไพ่ใบนี้นะคะ หรือไม่คุณก็ต้องอยู่แบบเงียบๆเหงาๆอยู่แบบสันโดษนะคะ แล้วก็มีการรอคอยต่อไป ส่วนคนที่ยังไม่เจอใครอ่ะ มีโอกาสที่จะเจอนะคะมีคนเข้ามานะ แต่เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าหรือไม่ก็บางคนก็ยังอยากจะอยู่เป็นโสดต่อไปนะคะ แต่คนคุยกันอยู่เนี่ย อาจจะมีปัญหาบ้างที่ยังไม่เข้าใจกัน หรือไม่ก็ความรักของคุณมีแต่การรอคอยที่น่าเบื่อหน่ายนะคะ คุณก็เลยทำใจได้พยายามที่จะเข้มแข็งทั้งกายและก็ใจแล้วก็อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรมหมั่นทำบุญทำกุศลเผื่อความรักจะ กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนโสดนะคะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคนโสดแต่นี้เรามาดูซิ ว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ High Priestess เด็กถือเหรียญ สามไม้เท้า 8เหรียญ ไพ่พระ Magician 10ดาบ The Empress 8ถ้วย 4ไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะมีแต่ความเงียบเหงา เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะบางคนมีคู่ก็เหมือนไม่มีนะ แต่นี้มาดูซิว่าทำไมคุณเหมือนกับว่ามีความทุกข์มากกว่าความสุข อุปสรรคปัญหาของคุณก็เป็นเพราะว่าต่างคนต่างฝ่ายอาจจะไม่ยอมกันหรือไม่ก็ เหยียบย่ำซ้ำเติมซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกับว่าถ้าอีกฝ่ายนึงทำอะไรผิดพลาด อีกฝ่ายแทนที่จะให้กำลังใจแต่กลายเป็นว่าซ้ำเติมนะคะก็เลยกลายเป็นปัญหา ที่ทำให้คุณและคนรักเข้าใกล้กันไม่ค่อยได้นะคะเข้าใกล้กันทีไรอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจกันทุกที ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อะ ยังไงคุณก็ยังรักเขาแล้วก็รอคอยเขาหรือไม่ก็ ความรักคุณก็พยายามที่จะเข้าใจเขานะคะ คุณพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนรักนะ หรือบางคนถ้ามีปัญหาหันหลังให้กัน คุณก็ยังรอคอยเขา และอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนรักหรือว่าคู่ครอบครัวนะคะ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผลมากน้อยเพียงไรนะ ลักษณะภาพไพ่เหมือนกับว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อคู่เพื่อครอบครัวนะคะ ทุ่มเททั้งกายและก็ใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำไปนั้น จะมีผลตอบแทนอะไรบ้างนะคะ แต่ภาพไพ่คุณยังมีทางออกแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้เบื่อหน่ายหรือว่าสิ้นหวังนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการนะคุณต้องการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญทำกุศลเพื่อสร้างหรือว่าหนุนนำให้ความรักกลับมาดีเหมือนเดิม เพราะว่าได้ไพ่พระนะคะ คล้ายๆว่าคุณปลงแล้วก็ปล่อยวางทำใจเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นนะคะ หรือไม่บางคู่บางคนถ้าอยู่ด้วยกันอาจจะพากันไปทำบุญทำกุศลก็ได้ แต่อันเนี้ยมาดูซิอนาคตของคุณเป็นเช่นไรเมจิกเชียนนะคะ มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือว่ามีการตกลงกันนะคะ หรือบางคนถ้าหันหลังให้กันก่อนหน้านั้น มีโอกาสติดต่อกลับมาในอนาคตวันข้างหน้า ส่วนสิ่งที่คุณกลัว กลัวบาดเจ็บ กลัวบาดแผลในใจ และก็คล้ายว่าคุณน่ะ มีความเสียใจเกี่ยวกับความรักอยู่นะคะ เพราะว่า10ดาบเนี่ย คุณมีความเสียใจเกี่ยวกับความรักนะ บางคนอาจจะมีบาดแผลทางใจที่ยากที่จะเยียวยารักษาก็ได้นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ถึงแม้ว่าจะเป็น10ดาบก็ตาม แต่คุณมีแสงสีขาว นั่นก็หมายถึงการกระทำความดีเนี่ย ถ้าคุณหมั่นทำบุญทำกุศล สร้างความดี ความดีของคุณก็จะเป็นเกราะป้องกันคุ้มภัยให้กับคุณนะคะ ก็จะหนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ ไม่ต้องเสียใจไป แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ วัตถุประสงค์จุดหมายแผนการที่คุณวางเอาไว้อะวางแผนเอาไว้ว่า ความรักหรือว่าชีวิตคู่ จะดูดีมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อม อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ และสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าการที่คุณ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พยายามที่จะทำความดี ขอให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะคะ คุณคาดหวังว่าความดีของคุณจะเกื้อหนุนให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือให้มีความรักกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ แน่นอนนะคะ กลับมานะสำหรับบางคนที่มีปัญหากัน สี่ไม้เท้า มีโอกาสเฉลิมฉลอง มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้น และมีการกลับมาครองคู่กันนะคะ ขอให้คุณหมั่นทำความดีเข้าไว้นะคะ เพราะว่าในอนาคต คนรักของคุณจะติดต่อกลับมานะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันนะคะ หรือบางคนถ้าอยู่ด้วยกันเคยมีปัญหากันเกี่ยวกับ การกระทบกระทั่งทางวาจาหรือว่ามีอะไรที่ บาดหมางกันก็จะคืนดีกันนะคะก็จะรักกันมากกว่าเดิมนะแล้วก็พากันเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะพอใช้ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวยังไม่ถือว่าร้ายแรงอะไรนะคะยังไงก็ยังกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ แต่นี้เรามาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมือที่3ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้เด็กถือเหรียญ เดวิล สี่ถ้วย สามไม้เท้า แล้วก็สี่ไม้เท้า The Death 6ดาบ 2เหรียญ Judgment แล้วก็9ไม้เท้านะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคนที่เป็นมือที่3หรือว่าคนที่มีปัญหาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะเหมือนกับว่าความรักของคุณน่ะมีความสับสนนะคะ เหมือนคนรักของคุณหรือว่าเขาคนนั้นน่ะไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอต้นเสมอปลายเท่าไหร่นะนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปนะคะ คล้ายๆเขารักคุณน้อยลงนะ หรือคุณอาจจะ ได้ความรักจากเขาเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้นนะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่าเสียใจ และอุปสรรคปัญหา ก็คือเขามีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่นะคะเพราะว่าเดวิลนะแสดงว่าเขาต้องมีพันธะมีอะไรที่ผูกพันเขาอยู่นะ ที่อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดก็ได้หรือคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะแต่แน่นอนนะเขามีพันธะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ สี่ถ้วยนะคะมีแต่ความเบื่อหน่ายนะ เหมือนกับว่า คุณทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจเขาเท่าไหร่อ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนก็ยังไม่ถูกใจเขานะคะ ก็ยังไม่ดีพอสำหรับเขา คุณก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย แล้วก็อดีตที่ผ่านมาคุณก็ได้แต่รอคอยเขานะคะรอแล้วรออีกนะในบางครั้งก็ยังไม่มาคล้ายๆว่ารอเก้อกับสิ่งที่ผ่านมา แต่คุณก็ยังมีความหวังกับเขานะคะเพราะว่าเขาให้ความหวังกับคุณ เหมือนกับว่าเขาพูดได้นะแต่ทำไม่ได้ ให้แต่ความหวังแต่ความเป็นจริงยังไม่ได้นะคะคุณก็ได้แต่รอต่อไป แล้วก็สิ่งที่คุณต้องการนะต้องการความรักความเข้าใจแล้วก็ ต้องการให้เขามารักคุณเป็นคู่เป็นครอบครัวหรือว่ามีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนอนาคต The Death นะ มองว่าความรักของคุณอาจจะจบไม่สวยนะคะ The Death เนี่ยอนาคตมีโอกาสจบ และไม่มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนกับว่ามีความผิดหวังเสียใจ แล้วก็เห็นไหมมีงูพิษเกิดขึ้นน่ะ ความรักของคุณมีโอกาสจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ หรือไม่เขาอาจจะแทงข้างหลังคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ได้ทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณคาดหวังกับเขาสูงนะ แต่สุดท้ายแล้วเขากลับทำร้ายคุณนะคะ แต่นี่มาดูซิสิ่งที่คุณกลัวคืออะไรกลัวว่าเขาหันหลังไปแล้วไปรับไม่กลับมา เพราะว่าหกดาบคล้ายๆว่าเขาหันหลังหนีคุณนะคะ คุณก็เลยกลัวว่าเขาไปแล้วจะไม่กลับมานะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์จุดหมายแผนการที่คุณวางไว้อะคุณก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะพยายามประคับประคองเอาใจใส่เขาทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าเขาจะชัดเจนกับคุณ แล้วก็มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะว่า Judgment เนี่ยคือการรอคอยคำตอบที่ชัดเจนจากเขาว่าจะเอายังไงนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับก็คือความรักไม่ก้าวหน้านะคะเหมือนกับว่าย่ำอยู่กับที่ มีแต่ถอยหลังมากกว่านะคะ สำหรับมือที่สามนะ มองว่าความรักของคุณน่ะ ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดนะคะเขาได้แต่หลอกคุณไปวันๆนะ คุณก็ได้แต่รอคอยเขา แต่อนาคต ในหลายคนอาจจะมีโอกาสจบ และก็จบไม่ค่อยสวยด้วยนะคะเหมือนกับว่าค้างคาใจกันนะคะ หรือไม่เขาคนนั้นน่ะอาจจะใส่ร้ายป้ายสีคุณก็ได้ เหมือนกับว่าเขามองไม่เห็นความดีของคุณนะคะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับมือที่สามนะคะยังไงก็อย่าได้คิดมากนะคะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เขาอาจจะมีพันธะผูกพันอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้นะคะ ไม่ว่าไพ่จะออกมาดีมาร้ายอย่างไรก็อย่าได้คิดมากนะคะในทุกสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำและการตัดสินใจระหว่างคุณแล้วก็คนรักมากกว่านะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ